สวัสดีค่ะ สวยณัฐประสร ชัธนสรค่ะ หรือที่ทุกท่านนะคะ เรียกกันว่าสวยแมรี่แซนด์วิชค่ะ สวยเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรนะคะ เรียนจบมาก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เลยพยายามทำงานประจำเก็บเงินก้อนนะคะ สุดท้ายได้ตั๋วเครื่องบินนะคะ บินไปที่ประเทศอังกฤษ อยากจะไปเปิดโลกกว้างนะคะ เริ่มจากการล้างจานนะคะ ที่ร้านแซนด์วิชแห่งหนึ่งนะคะ เรียนไปทำงานไปสุดท้ายนะคะ สวยก็สามารถจบปริญญาโทสาขาการตลาดได้สำเร็จค่ะ กลับมาเมืองไทยลองมาเปิดร้านแซนด์วิชขายนะคะ ชีวิตช่วงแรกต้องบอกว่าลำบากมากๆ สวยต้องไปยืนขายนะคะ ตามตลาดนัดนะคะ แล้วก็ตาม BTS ต่างๆ ก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ วันหนึ่งนึกขึ้นได้นะคะว่าจริงๆ แล้วกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญเนี่ยนับสิบสิบล้านคนอยู่บนโลกออนไลน์นะคะทำไมเราถึงไม่ทำการตลาดออนไลน์ จึงเริ่มศึกษาอย่างจริงจังค่ะ และผลลัพธ์นะคะเป็นอะไรที่พลิกความคาดหมายเลยนะคะ เปลี่ยนชีวิตจากหลังมือเป็นหน้ามือ สวยเชื่อมั่นว่าไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอะไร ถ้าท่านรู้จักใช้เครื่องมือออนไลน์นะคะ จะสามารถต่อยอดธุรกิจให้โตขยายขึ้นเป็น 10 เท่าร้อยเท่าได้เลยค่ะ วันนี้สวยเองทำอีกหนึ่งโปรเจกต์นะคะ ที่ให้ผลลัพธ์ขนาดใหญ่ในระยะเวลาสั้นๆนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่สวยค่ะ มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะ เข้ามาก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร แต่ถ้าหากคุณรู้วิธีการใช้เครื่องมือออนไลน์อย่างถูกต้อง รับประกันเลยค่ะ เงินแสนเงินล้านหาไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ แล้วคุณจะพบว่าเงินเป็นล้านๆซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างบนโลกออนไลน์